อุ้ยขึ้นก็มี
พี่อุ้ย ดอกจุ่มๆเพิ่นน่ะ
งามแฮงครับ
สามดอกตัวนี้ ได้เบิดครับนี่ นี่ครับ นี่ โอ้ยพี่ โอ้ยพี่ครับ ดอกน้อยๆก็มีเนาะ เฮ็ดหน้าแหล่บ่นี่ โอ้ย เฮ็ดหน้าแหล่สีชมพูครับ
ดอกใหญ่แฮงครับ
เนียน
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคนครับ
ครับสวัสดีทุกท่านเด้อครับผม
แมนครับผม
วันนี้มาพ้อกับสองบ่าวอยู่ในป่าครับผม
แมนครับ
ป่าหมุดเก่าที่สองบ่าวเคยมาเนาะ
แมนครับผม
เป็นอำเภอแม่ออนครับจังหวัดเชียงใหม่ครับ
แมน แมนครับ
เมื่อกี้เพิ่งกลับมาแต่อำเภออมก๋อยครับ
แมนครับผม <laughs> ไปสำรวจป่าทางผุนเบิ่งเนาะ
แม่นครับผม
อลังการแห้งครับทางผุนนี่
อุ้ยยอมรับไข่นี่ใหญ่กว่ากำปั้นครับผม
แมนครับผม
ดอกว่ามันขั้นห่มครับอุ้ย
แมนถ้าไปก่อนหน้านี้จัก 3-4 มื้อเนี่ยอู้อลังการสุดยอดแห้งครับ
แม่นครับสองบ่าวก็บ่ลืมจังได๋ก็กลับไปคือเก่าครับผม
แมนครับต้องรอประมาณจักอาทิตย์หนึ่งเนาะ
แม่นครับถ้า
แมน
ฝนเซาตกก็เนาะเพราะว่าฝนตกครึ้มแฮงครับทาง
แมน ตกตลอดเลยครับทางผุนนี่
แม่นครับ
แดดยังบ่ทันมีเนาะ
มาบัดนี้ครับเฮามาลุ้นว่าแถวนี้สิออกหลายส่ำใดครับ
แมนครับผม
ไปลุ้นกับสองบ่าวเบิ่งครับผม
ไปเรื่อยเลยครับผม
ไป เฮ็ดนาแลมาแล้วครับบัดนี้
ครับผม ย่างขึ้นมาบ่ทันไกลนะ โอ้
สองบ่าวเปิดไว้เหมือนครับ
นี่ครับสีน้อยๆเพิ่นยังออกหลายเลย
พี่น้องได้ยินรำคาญอีกแล้วบัดเสียงเหยียบใบไม้เกือบกับเกือบกับ
<laughs> เสียงใบใหม่
บรรยากาศเก่ากลับมาคือเก่าเด้อครับผมบัด
นี่ครับ ดอกหนึ่งสิครับ
ข้างนี้เห็นหน้าแดงสิมาก่อนเห็ดกอเด้อครับ
นี่ครับใบใหม่ก็หนาเนาะ
นี่ครับ
นี่ บ่ได้ครับ
ออกมาว่านี่เนาะ
แม่นพี่ บ่ได้พี่อยู่ใต้ใบไม้
ดอกงามแฮงครับ
งามเลย
เป็นผู้ตองเลยครับ
นี่ครับ พี่โอ้
แม่นาพูด
แม่น ยังไกลอยู่เพิ่นได้อยู่ นี่คือดอกนี่
กำลังออกใหม่ก็มีครับ
แม่นครับ มันจะออกมาเรื่อยๆนะ
มีคนเรียกว่า
ไหน
นี่
ไม่ได้
บ่เปิดก็บ่ได้ครับผมขออนุญาตเปิดเด้อครับผม
พุ่นดี มาเปิดบ่เห็นดีๆครับพี่น้อง ใหม่ๆเพิ่นหนาเนาะ
ครับ
พี่
เห็นดิ พี่เปล่า
พี่โอ้ย
เห็นอะไรงามๆนี่
อุ้ยจะดอกงามๆครับ พี่ จูงเพื่อน
สีชมพูงามเนี่ยครับ
นี่เห็น สีชมพูหรือสีม่วง
สองสี
สองสี
ได้บ่
เป็นบ่ได้ครับ
มันดอกกระแหงไม่ได้ครับผม
แม่นครับนี่เป็นกันดอกนี้แห้งเลยครับ
นี่ครับ
เพราะว่าฝนทางนี้บ่ตกมา2 มื้อแล้วครับ ค่อยๆย่างเก็บไปนำทางเนาะ
แม่นครับ
ครับ นี่ โอ้ยพี่ โอ้ยพี่ครับ อ๋อดอกน้อยๆก็มีเนาะ
ดอกงามเลยครับ
นี่ครับ ดอกซ้ำนี่เราไปผัดกันได้นึง หน่อย
โอ้ยเห็นไหม
แม่น มีของทางยางนะครับ
อ๋อ
โอ้ย
ดอกแง่ครับจริง
งามงามพี่ นี่พี่ ได้อยู่ครับนี่ พี่อุ้ย ปิ่นทองปลางางแล้วหัน
นี่ว่าจุ่ม
ไหน
แต่พวกเกียร์เนี่ยมันอยากแห้งครับ
กำลังออกใหม่แท้นี่
แห้งครับ นี่ ผมชอบจะมีครับเป็นแต่ขา
นี่มัน ของอยู่ทางใต้ละซองมันเทิงเนาะ นะ
แกงแซ่บแกงนัวแห้งเด้อครับ
แม่นครับ อุ้ยข้าวเดียวมั้งเนี่ย หลายเติบแล้วครับ
งามแห้งครับ ดอกงามงามครับ
งามแห้งครับ นี่ครับ มันอยู่ใต้ใบไม้เนาะ
แม่นครับ
เห็ดหน้าเนี่ยสีชมพูครับ
ดอกใหญ่แฮงครับ
เนียน ดอกใหญ่ดอกหนาแฮงครับ
ดอกใหญ่เลย
นี่สิอุ้ยเรื่องเสียดายอยู่ครับบัด
ครับ พี่เรา
เฮ็ดหน้าแหล่บ่นี่
จักไม่ได้ครับ
จะมาโพดโพด
ว่านะเห็ดว่าเห็ดหนาบ้าพุ่งว่า
มันนี่เฮ็ดหน้ายัง มันนี่
เห็ดหนา
เฮ็ดหน้าบ่เตอ
สำยังไง
หาบอกว่าตัวที่แล้วเจ้านี่
ยังล่ะ
เป็นลังเล
ได้บ่ ได้อยู่
เห็นอยู่ครับ เพิ่นว่าดอกใหม่เลย อุ้ย
น่ะงามแฮงครับ
งามแฮง
อุ้ยคุณก็มี
พี่อุ้ย ดอกจุ่มๆเพิ่นเนี่ย
งามแฮงครับ
สามดอกตัวนี้
กำลังออกใหม่เนาะบางดอกก็ออกก่อนครับ
นี่ กำลังทยอยออกเนาะ
นี่ครับ
ไว้แข็งตัวนี้เบา
นั่น
นี่ จุ่มทั้งบานนี่น้ำกันครับ
นี่ยางใหญ่เลยครับ
ใหญ่แห้งน้ำมูล
แม่นครับ มันดอกใหญ่ครับ
แม่น สงสัยเพิ่นสิมีดอกหน่อยอยู่เด้ใต้ใบไม้
นี่ครับมาได้ยิน
โอ้ดอกแข็งดีตัน
คือเห็ดหน้าเลยเอาต่อเลยครับ
ครับผม โอเค ข้อหน่อยน้ำมันแดงตัวนั้น
ได้ปะ
นี่
ตรงไหนอีก
บ่ได้พี่ครับเริ่มไปทีเลย โอ้ย
งามแฮงครับ
เรียกแถวอันนี้ เจ็บครับพี่
เล่นกับสองบ่าวไปยังไงครับผม
ก็ดอกใหญ่ๆไปเนาะ
แม่นครับ
บ่ได้ครับ ได้มาสองดอก บ่ได้ อยู่ โอ้ ดอกใหญ่ๆงามๆเลยครับ ได้บ่เนาะนี่โอ้
บ่ได้
บ่ได้ครับ
เดี๋ยวเผาเพิ่น
แม่น
เดี๋ยวนี้ดอกสองดอกครับ
มันกำลังออก มาส่วนนี่คือดอกมันค่อยใหญ่เนาะ
ครับ
เน่ากระไรเนาะ
ครับ อีกสามดอกครับ มากแต่สีเพิ่นนี่นะครับ
แล้วก็เพิ่นล้างง่ายเนาะ ลวกๆแล้วจะมาล้างครับ นี่เป็นดอกงามๆเด้อครับผม
โอ้ยดอกงามๆครับ
แต่ว่าหมู่นี่ดอกสีออกขาวๆเนาะ
ครับ
นี่ครับ
โอ้ผมแห้งๆครับผม
พี่โอ้ยโค้งไปพุ่นครับพุ่นไปพุ่น นี่ได้เบิดครับนี่
งามแห้ง
นี่
แต่บางดอกมันก็แห้งครับผม
นี่ครับ
ยังได้ที่เก่า
ว่าเป็นยังแข็งอยู่เนาะ
ครับ
ดอกนี้ได้บ่อยู่ใต้อีใต้หิน
เป็นหนึ่งจิ้มแจ่วแซ่บๆด้วยครับ
นี่ครับกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ได้นะ
ครับ
เปิดใหม่ๆแบบปังงานเลย
ต้องเปิดได้ใหม่ออกก่อนได้ครับจริง
นี่ครับคันบ่เปิดนี่เหยียบไปตะพื้ตะพื้แท้ครับผมเพราะว่าใบไม้เพิ่นหนาครับ บ่ได้
ไม่ทราบอยู่แล้วครับผม
ล่ามผมไปเลยนะ
สีน้ำตาลเสียงเหยียบใหม่ๆก็มาได้ครับ
แดดบ่ฝนมาตกสองมือไม้ไม่กรอบแล้วครับ แต่ละดอกเนาะ
แม่นครับ
นั่งดอกกระแหงไปเลยครับนี่
แม่นครับ
ที่เต็มตาแล้วครับผมโอ้ย
มีแต่งามๆเลยครับผม
เนียนครับ
ดอกนี้ครับ
เหลือ3ดอกครับ
ดีกว่างามครับ
นี่ครับ
สีชมพูของต้อง
จะเริ่มเป็นตูมเนาะ ทีนี้ โอ้ ยังดอกงามอยู่ด้วยนี่ นี่พี่ดิ บ่หันเห็นหมูปลาแดนจุดๆๆมา
แม่นเร็วแฮง
สองโตเร็วแห้งครับ
พอผมสิว่า สิจับเอาอยู่ครับผม
ได้อุ้ยได้เล่น
บางอันก็ดอกขาวบางอันก็ดอกสีชมพูครับ
แม่นครับ
ปาดปาดปาด
บางทีนะครับ
ผมคิดว่าสิมาปานนี้เลยครับผม
แม่นครับผมมาจอบเห็ดก่อแดงมาเห็ดหลังแหล่ครับผม
เอามากระตาเดียวครับผม
แม่นครับผม
ครับก็ถือว่าห่างๆอยู่เนาะก็ออกเป็นกลุ่มเป็นหมู่อยู่ครับ
แม่นครับ แม่นแต่ก็ยังย่างบ่ทันสุดดอยเฮาอยู่เนาะ
ครับ
ก็ย่างขึ้นมาได้เครื่องดอยครับย่างขึ้นมาในฮอดหม่องนะครับกับเต็มตานะครับผม
ปกติเห็ดทางเหนือนี่เห็ดนาแหล่สิออกก่อนเห็ดอื่นเด้ครับ
แม่นมันก็แล้วแต่โซนนะบ่าวเนาะ
เห็ด ครับเห็ดนาแหล่แล้วก็สิเป็นเห็ดผึ้ง
แม่น
เห็ดผึ้งแล้วก็เป็นเห็ดระโงกครับผม
แม่นแล้วก็ก่อแดงครับผม
กับกอแดงครับผมยาวเลยบัดครับผมแต่ว่าทางอีสานเฮาสิเป็นเห็ดระโงกก่อนเนาะโอ้เห็ดผึ้งก่อน
แม่น มันก็สิยาว แม่นครับผมเห็ดเผิงเห็ดระโงก
แม่น
ก็ไปพวกเห็ด
ตามด้วยเห็ดนั่นแหละเห็ดหลากสี
ลาแลเห็ดก่อแดงเนาะ
หลากสีครับผม
แม่นครับผม
โอ้แต่ละหม่องบ่คือกันเนาะ
แม่นครับ
ครับผมนี่ล่ะอลังการความหมายมีแต่เห็ดนาแลครับผมสีชมพูเลยเนาะ
มีแต่ดอกงามๆนะครับไง
ทางนี้เป็นสีชมพูด้วยครับผม
แมน
นะ
นั่งดอกกับขาวกันนี่
แม่นครับ
นั่งดอกขาวนั่งดอกชมพู่ครับผม
เอาละครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวพุ่มกับบ่าวต้นกับสิพาพี่น้องลงดอยครับ
แมนครับผม
ขอบคุณพี่น้องทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยครับที่ เข้ามาร่วมเดินทางกับสองบ่าวครับ
แมนครับ
ครับ
นี่นะครับผลงานสบายมันนี่ถือว่ามันเติบดูครับมาจอบมาซ่อมเมืองครับ เห็นฝนมาตกสองหมื่นคิดว่าเห็ดก่อแดงสิออกเนาะ
อีกพวกกี่มือละโงกมาแท้ครับผม
แมนเพราะตอนนี้เห็น เห็ดผึ่งสัตว์นะครับพี่น้อง
แม่นถ้าเห็นเห็ดผึ้งสาดเห็ดละโงกก็สิออกคือ
แมนครับผมเห็นตะโงกทยอยมากครับผม
ครับผม ครับ
เอาละครับสำหรับคลิปนี้สองบ่าวขอตัวลากลับบ้านก่อนครับไว้พอกันคลิปไหนคลิปใหม่ครับผมเนี่ยมือสองบ่าวพาพี่น้องไปซ่อมเมืองอีกดอยนึงครับผม
แม่นครับผม
สำหรับคลิปนี้สองบ่าวขอตัวลาไปก่อนครับบ่าวต้นสวัสดีครับ
บ่าวภูมิสวัสดีครับ
ไปครับ
ไปกลับบ้านเฮาครับผม เดินพาพี่น้องไปสำรวจป่าใหม่อีกคือเก่าครับ
แมนครับ
หลายดอยโพดครับผม
เห็นเห็ด
แต่ว่าสีมีกำลังขึ้นดอยบ่ครับ
แมนครับผม
ครับ
หันอยู่นี่เห็ดล้างแล้วยุคดอยนั่นก็ต้องออกครับผม
แม่นครับผม